พี่ว่าความสนุกของแคมปิ้งคืออะไรอ่ะ
กลางทำอาหารคุยกัน
เดี๋ยวให้ยูนโชว์ฝีมือทำให้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ชอบพูดว่าเป็นทหารมาสองปีเนี่ยอยากรู้ทำอะไรได้บ้างมีน่ากินมาก
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
สวัสดีครับผมยูนนะครับ
ส้มตำมาให้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ตำส้มตำมาให้ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่ที่สระบุรีวันที่สองนะครับเมื่อก่อนนะส้มกับผมมาแบบพูดในวิดีโอคลิปใช่ไหมครับเราอยากจะแบบไปแคมปิ้งแล้วแคมปิ้งไม่เป็นก็เลยแบบ เอฟ ซี ชวนเราไปเที่ยวอย่างนี้นะครับทุกคนแบบแคมปิ้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะ เอฟ ซี ถึงก่อนเรานะครับเดี๋ยวผมก็รีบไปหา เอฟ ซี ดีกว่า ถึงกางเต็นท์แล้วนะครับเห็นไหมครับส้มก็คุยกับ เอฟ ซี ยู
สวัสดีครับลินครับผม
พลอยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเต้ครับ
สวัสดีค่ะดุ้ยค่ะ
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับเป็นเพื่อนกันนะครับเมื่อนะผมก็แบบนอนไม่กี่ชั่วโมงนะครับไม่เคยแคมปิ้งอย่างนี้
ไม่ไม่ตื่นเต้นเหมือนแบบว่ามาเที่ยวกับเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็จะได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเหมือนกัน
ถ้าที่ชะอมเนี่ยมีลานกางเต็นท์ประมาณร้อยกว่าที่ในตำบลนี้นะก็ดูทุกที่อ่ะจะเป็นลานกางเต็นท์หมดหมดเลย
ก็จะอยู่ไล่ไปริมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มเลยเธอ
โอ้โห
ข้างหลังอีกนะข้างนี้คือไม่มีที่แล้ว
ถ้ามาแคมปิ้งอะต้องเอาของมาเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เรื่องปกติใช่ไหมครับ
เรื่องปกติค่ะอันนี้ยัง
อันนี้ยังน้อยนะ
อ๋อจริงเหรอ
คนที่เขาแบบว่าสายแคมป์เยอะๆเขาสาย prop อะเขาก็จะมีของเยอะมาก
ดูเธอ
ว้าวเอาพัดลมมาด้วย
พี่ว่าความสนุกของแคมปิ้งคืออะไรอ่ะ
นี่แหละครับคือการทำอาหารทานกันแล้วก็คุยกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาให้ยูนแบกอันนี้ทหารอ่ะเป็นทหารนะ
เป็นทหารมาแล้วนี่
อันนี้แค่ถุงเดียวนะ
แต่งตัวก็ยังไม่เหมือนนะเห็นไหมทุกคนแบบใส่เสื้อแบบชิลๆแล้วก็ใส่หมวกกันเห็นไหมแล้วก็ดูชุดของเธอดิอันนี้ไม่ใช่แบบแคมปิ้งแล้ว
เธอ เขานี่
ขอบคุณมาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ over acting นะอันนี้หนักจริง
โอ้โหแข็งแรง
ช่วยเลย หัดไว้หัดไว้
เขารู้แล้วถ้าอยากจะแบบกางเต็นท์ใช่ไหมต้องซื้อเต็นท์แบบอย่างนี้นะแบบของ professional อ่ะ
ไม่ได้ซื้อตัวเต็นท์มาเหรอ
อันนี้กินข้าวกันมาหรือยังเนี่ย
ยังครับ
ดีเลยนั่นแหละจะได้อร่อย
เดี๋ยวให้ยูนโชว์ฝีมือทำให้
ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ระดับเชฟยูนมาทั้งทีจะให้ธรรมดาได้ไง
เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
อันนี้เต็นท์ของเต็นท์ของเราเหรอ
ใช่
กว้างนะน่าจะนอนสบายเนาะ
เต็นท์อย่างนี้แพงไหมคะเนี่ย
หมื่นกว่าบาท
อ๋อจริงเหรอแพงนะ ไม่เคยคิดว่าแบบเต็นท์แพงขนาดนั้นเลย
เขาบอกว่าแรกๆก็ซื้อเต็นท์สองสามพัน
แรกๆก็เต็นท์บิ๊กซีไงสองสามร้อยไง
เอาเหรอชอบพูดว่าเป็นทหารมาสองปีเนี่ยอยากรู้ทำอะไรได้บ้าง
นี่แหละ
โชว์บ่อยเหลือเกินทหารสองปีเนี่ย คนอื่นก็เป็น
โอ้ย
เธอเยอะไป
เริ่มจะดู professional หรือยัง
แค่สองตัวสามตัวเนี่ยนะคุยเยอะ
โอเคเสร็จ
ชารัน
ว่างมากเธอ
สบายนะ เออนอนสบายน่าจะนอนสามคนก็ได้นะ วันนี้ทำข้าวเหนียวด้วยเหรอครับทำไมอันนี้อันนี้คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไก่ใต้น้ำ
เธอรู้จักว่าไก่ใต้น้ำเขายังไม่รู้เลย
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
เวลามาแคมปิ้งอ่ะกับข้าวอ่ะมันจะเป็นแบบไม่ใช่กับข้าวมันต้องกับแก้มด้วย
อ๋อใช่เออ
อ๋อ ได้ยินกับแก้วแล้วยิ้มเลยนะ
เมนูส้มตำสเต็กแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีครบทุกอย่าง
วัตถุดิบเยอะกว่าที่บ้านเรานะจริงๆอ่ะเอาปลาร้ามาด้วย <laughs> โอ้โห
เนื้อมี pork chop แล้วก็อันนี้เป็นซี่โครงเอาไปต้ม
ไม่ใช่ว่ายูนมาแล้วมีเยอะนะ จริง
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
กิมจิ
ไม่ใช่อันนี้แบบหัวไชเท้าดองอันนี้ผมก็ยังทำไม่เป็นนะครับอันนี้อันนี้หมูสับนอก
อันนั้นเป็นซี่โครง
ซี่โครง
ดูดูวัตถุดิบยังผิดเลย
ซี่โครง
อันนี้เนื้อใช่ไหมครับเนื้อวัววันนี้ผมก็ทำทำอะไรแบบย่างย่างดีกว่าเนาะ
ยังไงก็รอด
ยังไงยังไงก็ต้องทำกินนะเพราะว่าที่นี่แบบสั่งไม่ได้ไง
ที่นี่สั่งได้ค่ะปิ้งเราจะไม่สั่งของมากิน
สั่งได้แต่เราไม่มีอะไรทำกันนะครับ
เสน่ห์ของการแคมปิ้งนี่แหละค่ะ
ก็ได้แบบนั่งคุยกัน
เออเราจะไม่มีกิจกรรมทำกัน
อื ม
พี่เขารู้จักลุงเอฟด้วยนะแสดงว่าดูจริงเพราะว่าลุงเอฟนานๆมาที
เขาดูตั้งแต่
สวัสดีครับผมยุ่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับโทรศัพท์ครั้งแรกก็พูดแบบนี้เลยสวัสดีครับผมยูนนะครับ
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอะพิซซ่า
ใช่
เผากันทั้งสวนเลย
แหมมาแซวว่าเขาดูทุกคลิปตัวเองก็ใช่ย่อย
เธอก็ต้องทำให้แบบละเอียดก่อน
ไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆห้ามเล่นมุกมุกหยาบกับยูนนะ
ไม่ได้กำลังจะเล่นมุกเลย
ห้ามเล่นมุกกับยูนนะยูนไม่รู้ยูนไม่รู้ อ๋อรู้
อ๋อวันนี้ใช้หม้อนี้ใส่ทั้งไก่กับหมูด้วยเหรอครับ
ไก่อย่างเดียวครับ
ไก่อย่างเดียวหมูสามชั้นอันนี้เอาไว้ทำอย่างอื่นได้
เอาไปทำสามชั้นคั่วพริกเกลือ
สามชั้นคั่วพริกเกลือเข้าใจหรือเปล่าเหอะ
ไม่เข้าใจแต่ว่าพูดเอิงไปก่อนไง ได้เผ็ดก็อร่อยดี แค่ปิดเฉยๆเหรอครับ
ได้
ไม่ใส่น้ำเหรอครับ
นี่ไงไก่ใต้น้ำ
ไอ้น้ำเป็น
อ๋อเอออันนี้คือแปลกอ่ะใส่น้ำข้างบนเพราะว่าอะไรเหรอครับ
ไง
ข้างในมันร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ระเหยขึ้นมา พอมันโดนกับความเย็นข้างบนมันก็จะตกกลับลงไปไหมพอตกกลับลงไปปุ๊บ
อ๋อ
ตอนเรียนไม่ได้ตั้งใจขนาดนี้
ข้างในมันก็ยังมีน้ำเดิมอยู่มันก็จะตุ๋นน้ำซุปเดิมนานๆแล้วมันก็จะเข้มข้นแล้วก็เปื่อยไป
อืม
โอ้ยข้าวสุกแล้ว
อีก
อืมต้องตำเยอะไหม
ครกหนึ่งเอามาเอามาชิมก่อน
เอามาชิมก่อน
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 ใช่ไหมครับ ดีกว่านะเอามาชิมก่อนดีกว่านะเอาพริกกี่เม็ดดี
เออเอาชิมก่อน
เอา
ยี่สิบ
สิบห้า
รู้สึกเป็นไอมากเลยอะอีกแค่สามเม็ด
เลย
โหตำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ต้องกินให้หมดนะครับอันนี้นะว้าอันนี้แบบ ว้าหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้น่ากินมาก
ต้มนานนะคิดว่าแบบอันนี้มันเนื้อแบบนุ่มแน่ๆทำพร้อมกันเลยอ่ะอันนี้ก็เสร็จอ่ะ
นี่เรียกว่าอะไรนะคะ
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
ดูส้มตำของเขาดีแบบไอมากเลยอ่ะ <laughs> อาหารย่างเอิญแบบโอ้โห จริงอ่ะ
ไม่เค็มหรอก
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ผมอยากจะลองชิมอันเนี้ยอันนี้ต้องกินยังไงเหรอครับกินกับข้าวแบบอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่รักเรามี
อืม
อร่อยปะ
แบบอร่อยนะอร่อยแบบหอมนะเนื้อแบบนิ่มด้วยอ่ะนุ่มอ่ะเธออันนี้จำสูตรได้ยัง
เนื้อ เออไม่ได้จำ
จริง ทำกินที่บ้านก็ได้นะน่าจะแม่ชอบอ่ะ ว้า
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ว
ซี่โครงตุ๋นเห็ดหอมดอกไม้จีน
ซี่โครงตุ๋น อันนี้เปิดแล้วก็แบบได้กินนี่เลยนะได้กินแบบชัดเลยนะจริงๆอันนี้ต้องกินกับไก่ทอดนะครับจะอร่อยเนาะ
ให้กินกับหมูทอดก่อน
แล้วชอบเอามากินกับมาม่าเกาหลี
อันนี้โอเคนะรู้สึกแบบซื้อมาเลยอ่ะไอ้ทำเองจริงเหรอครับ
ทำเองค่ะทำเป็นที่บ้านทำเป็นไหไปเลย
ใหญ่หม้อขนาดนี้
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะซื้อ
ผมก็ยังไม่ทำกินเองนะ
ยังไม่ทำกันเยอะขนาดนั้น
อืมปกติทำกินเองใช่ไหมครับหรือว่าแบบวันนี้ทำให้แบบพิเศษ
ทำ ทำเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเอา
ทำกินเอง
ปกติแล้วไปกลางก็เป็นแบบนี้แหละ
มาให้ค่ะปกติไม่เคยเอามา
อ๋อจริงเหรอครับโอ้อย่างนี้เก่งเนาะ
ใช่ค่ะปกติก็จะนาน
ห้ามลืมส้มตำนะ
อืมส้มส้มตำในตำนานนี่แหละผมต้องว้าวไหม
ต้องว้าวไหม
ว้าวว้าว <laughs> ได้อร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยนะ
อร่อยก็นะก็คืออร่อย
อร่อย
ข้าวอร่อยนะใช่ข้าวอร่อยใช่ใส่รสดีด้วย
เฮ้ย
อ๋อจริงเหรอ ไอ้จริงเหรอครับ
เฮ้ย
อยู่หน่อยก็ใส่
อันนี้อันนี้แกล้งใช่ไหมครับ
แกล้งแกล้ง
แกง
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เริ่มจะแบบเย็นแล้วนะครับไม่มีแดดแล้วนะ
ไปดูเต็นท์ผู้ที่ชำนาญก่อนว่าเขาเอาที่นอนมายังไงดูมีเตียงด้วย
โอ้โห ดูดิน่านอนนะ
เตียงอย่างสูงอะ
อืมรู้สึกของเราแบบไอเลยนะไอนิดนึงนะ
ตอนแรกตอนที่เธอถ่ายตอนแรกบอกว่าอะไร
โอเวอร์ไปไม่ต้องเอามาอะไรเงี้ย
ขอโทษเขายัง
<laughs> ขอโทษ จริงๆไม่โอเวอร์นะนอนได้แค่คนเดียวหรือเปล่า
ก็ยังดีกว่าปะ
เธอต้องนอนอย่างนี้นะเขาอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงนี้ครึ่งๆนะ
โอเคโอเค
อันนี้อะไรเหรอคะ
เป็นไฟส่องในเต็นท์
โอ้อันนี้เลย
อันนั้นไม่ต้องขนาดนี้แล้วเธอ
เออโอ้ยดีอ่ะ
ปิดไปก่อน
ทุกคนตอนนี้ผมจะตำอีกคงคกหนึ่งนะครับเพราะว่าเต็นท์ตรงนู้นน่ะแบบรู้จักเรานะ
อืม
ก็เลยแบบอยากจะให้กินแบบสีมือของฟอร์มา
ปกติไม่เคยตำให้ใครกิน
เออเต็นท์ตรงนู้นน่ะแบบไม่ทำอาหารกินเองนะทำเข้ามาแล้วอ่ะเข้ากองอ่ะเออถ้าตำส้มตำให้กินน่าจะแบบดีใจนั่นแหละมาแคมปิ้งกันอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ซื้อมา ก็แปลกดีเธออะ
เขาก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกแบบสนุกนะถ้ามาแคมปิ้งกันสองคนอ่ะเธอก็กล้ามาไหม
กล้ามาเธอกางเต็นท์ไหมอะ
<coughs> ตัวนี้เขาก็รู้นะแคมปิ้งอย่างเงี้ยแบบต้องมีอุปกรณ์กับวัตถุดิบเป็นหลายอย่างเนาะ
เยอะนะ
เออตอนแรกเขาคิดว่าแบบถ้ามีเต็นท์อย่างเดียวก็ได้หมดอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่เนาะ
ไม่ได้ ต้องมีนี่เห็นไหม
มีโต๊ะมีเก้าอี
มีที่นั่ง้ มีที่ใส่ของ
สวัสดีครับ <laughs> ส้มตำมาให้ครับ
ยูขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอันเนี้ย
ตำส้มตำมาให้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้รู้สึกแบบเค็มไปนิดนึงนะครับ
โอ้ได้ได้ครับได้ครับ
มีมีข้าวอะไรไหมครับต้องกินกับข้าวหน่อยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้หุงข้าวเดี๋ยวจะหุงข้าว
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับขอให้ถึงล้านซับไปไวๆนะครับ
ครับ อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนเริ่มจะแบบมืดใช่ไหมครับผมจะไปคุยกับ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็แบบกิน
สังสรรค์
กินสเต็กด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็น่าจะวันนี้กินเบียร์ด้วยนิดนึงก็เลยวันนี้ผมก็ปิดคลิปตอนนี้ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมก็แบบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเมื่อวานก็วันศุกร์นะครับทุกคนก็เลยแบบคนไม่ค่อยเยอะแต่วันนี้วันเสาร์เริ่มเริ่มจะคนเยอะนะครับคนเข้ามาเรื่อยๆเมื่อก่อนแบบเต้นของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้แบบคนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้ยังเช้าอยู่นะครับทุกคนตอนนี้เป็นโมงเช้านะอันนี้ double เบอร์เกอร์หรือเปล่าครับ
Double ใช่ค่ะ
patty แบบสองอันอ่ะทุกคนโรสแมรี่อันนี้นะครับรู้ไหมครับเอามาจากไหนมาจากอันนี้นะต้น <laughs> เอามาทั้งต้นเลย วันนี้อาหารเช้าแบบ luxury หน่อยนะครับผมมีสเต็กด้วยนะสเต็กกับเบอร์เกอร์มีกาแฟ drip ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมมาแคมปิ้งแล้วก็มีรู้สึกอันนึงอ่ะถ้าแคมปิ้งแบบ professional ใช่ไหมครับต้องลงทุนเลยนะ
ถ้าเรามานะอายแน่นอน
เริ่มแต่สนใจแคมปิ้งเนี่ยลงทุนเท่าไหร่หรอครับ พูดได้ไหมครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เรื่อยๆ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 
เรื่อยๆกี่ปีแล้วล่ะครับเริ่มแต่แบบสนใจจะแคมปิ้ง
สิบปีแล้วสิบ
สิบปี
แต่เมื่อก่อนก็แบบว่าอุปกรณ์ก็นี่แหละเต็นท์อันนึงเสื่อเตาแก๊สแบบ
ปูเสือ
อ๋อ
เตาย่างอ่ะอันเดียวคือจบนะ
เหมือนเราคิดตอนแรกๆไง
แปลกๆอ่ะ
อืมอร่อย
โอ้เหนียวมาก
เออ
ไม่เหนียวหรอกครับอันนี้ผมชอบข้าวขนมปังนะเพราะข้าวขนมปังแบบกรอบๆไง
ไม่เหนียวเหรอเพราะว่าเมื่อกี้ทำทำไว้นานแล้วไงกลัวมันจะเหนียว
อืม ทุกคนวันนี้มาแคมปิ้งเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจอะครับผมที่ได้มาเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสอะอยากให้มาเที่ยวด้วยกันอีกครับผม
แล้วก็ถ้าใครมีกิจกรรมน่าสนใจส่งอีเมลหรือว่าส่งไลน์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปหาหรือว่าผมไปช่วยนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับนะครับหนึ่งสองสามบ๊ายบายคร
บ๊ายบายครัับ
บสวัสดีครับ
ครับ
ทำไมต้องทำตามเธอด้วยล่ะ